สวัสดีจ้าพ้อกับฟางสาวอีสานพลัดถิ่น in Australia อีกแล้วจ้ากะว่างหันพาไปเที่ยวชมเมืองจ้าบัดนี้ออกนอกเมืองสิไปเยี่ยมเพื่อนของคุณสามีจ้าเขาอั่น อั่นอยู่ในป่าแหมจ้าเดี๋ยวสิพาไปชมวิวนอกเมืองนำกันจ้างามงามแถวนี้มันเป็นมันเป็นแบบทุ่งหญ้าแหมจ้าเมืองแถวนี้เขาสิส่วนมากเขาสิเลี้ยงงัวจ้ะ Where where is he living?
Uh, I don't know. It's just on the out the road there.
เพิ่นอยู่ในป่าแหมจ้าบ่รู้ว่ามันเป็นส่วนใดของของของเมือง <laughs> ก็สิพาไปชมวิวจ้ะ ไปจ้าไปเที่ยวนำกันเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางจ้ะ กำลังสิไปเยี่ยมเพื่อนของคุณสามีจ้ะเพิ่นอยู่ในป่าเนาะ เราก็ต้องขี่รถเข้าป่าเข้าดงจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันยังบ่ทันได้ป่าปานใดหัวแต่ออกจากเมืองจ้ะ ก็รถก็สิเป็นหลุมเป็นบ่อแหน่เด้อจ้าเพราะว่ามันเป็นถนนมันบ่แม่นถนนใหญ่ ชนบทชนบทภาคเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์ What people mostly do here, darling?
Cows.
ส่วนมากคนอยู่นี่สิเลี้ยงงัวจ้ะ เลี้ยงงัว ส่งออก แล้วก็ขายอยู่ในนี้ What is it?
Cows.
อ๋อเลี้ยงวัวแหละ อันนี้ป่าหญ้านี่ป่าหญ้าเลี้ยงงัวเลยจ้ะที่เป็นเห็นเขียวๆน่ะ How far from here to your friend place?
Oh, fair way, yeah. You can turn it off now and then we'll turn it back on on the dirt road.
Okay. สามีพาขับรถเข้าป่าเข้าดงจ้ะ มันก็สิเป็นป่าป่าจั่งซี้ล่ะจ้ะบ้านนอก ก็สิได้ยินเสียงลมพัดแหน่เด้อจ้าเพราะว่าอั่น อั่นเอากระจกลงแหมจ้ะสามีเขาอยากรับ fresh air เขาบ่อยาก อั่น ใช้ อั่น แอร์รถ ที่แรกว่าสิมาซื้อที่แถวนี้เดะ บัดทีนี้ไปพ้อที่อีกหม้องหนึ่งมันมันงามกว่านี้มันมันใกล้บ้านพร้อม ก็เลยบ่เอาแถวนี้ แถวนี้ก็งามคือกันจ้ะแต่ว่า อันตรายอย่างหนึ่งปีกายอะ ไฟป่าไหมจ้ะไหม้หมดเลยเดะแถวเนี่ย I'm talking about bushfire last year.
Mm.
It's all burned out here.
Yeah.
ปีปีกายไหมจ้ะ ไฟป่าออสเตรเลียหนักอีหลีเดะปีกายนี่ แบบคนที่อยู่ละแวกแถวเนี้ยต้องอพยพหมดเลย เพราะว่าไฟป่ามันไปหมดเลยอะ แต่ว่าบัดนี้ก็เขียวกลับคืนคือเก่าฝนตกบ่หยุดเลยจ้ะปีนี้ มื้อนี้หัวแต่สิได้ถ่ายวิดีโอ ฟางมาฮอดเป็นอาทิตย์แล้ว ฝนตกหมดมื้อหมดวันมืดครึ้มบ่ได้ออกไปไสเลย มื้อนี้หัวแต่สิได้ออกไปข้างนอก ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งจ้ะ บรรยากาศ รัฐทางตอน อั่น บ่แม่นรัฐทางตอนเหนือ เขาบอกว่า อั่น มันเป็นทางตอนเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์จ้ะ อันนี้ออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะจาก อั่น เมือง อั่น คาสิโน ก็สิเป็นป่าป่าแล้วก็เป็นทุ่งโล่งบ้างจ้ะ เพิ่น เพราะว่าเพิ่นเอาไว้เลี้ยงวัวแหมจ้ะ แถวนี้ อั่น เฮ็ดให้ฟางคิดถึง อั่น ตอนไปเที่ยวทัสมาเนีย คล้ายคล้ายกันเลย เป็นทุ่งโล่ง แต่ว่าทางทัสมาเนียเขาสิเลี้ยงแกะเป็นส่วนมาก อุ๊ย ทางถนนแดงจ้ะ <laughs> มันบ้านนอกอีหลีเดะนี่ อะ เห็นบ่ ฝนตกยังมีน้ำขังอยู่เลย พู้น เห็นบ่ มันสิเป็นทุ่งหญ้า เขาไว้ใช้เลี้ยงวัว เนี่ย เข้าทางถนนแดงแล้วบาดทีเนี่ย นี่ล่ะ Australia ของแท้ What do you call it, the dirt road?
Yeah, it's dirt road.
Real country.
Oh, yeah, I guess.
You guess? I like that house.
Yeah.
Oh. Oh. นี่แหละ real country โอ๊ย มืด มืดมาอีกแล้ว ว่าแม่นฝนสิตกอีกแล้วติบัดทีนี้ ก็สิเป็นหลุมเป็นบ่อแหน่จ้าถนน ส่วนมาก Australia มันก็สิถ่ายให้เบิ่งแต่ อั่น เมืองสวยสวยเนาะ ทางซิดนีย์ทางเมลเบิร์น อันนี้นี่ บ้านนอกจ้ะ <laughs> แต่มันก็น่าอยู่เดะ บ่แม่นว่ามันบ่น่าอยู่ ส่วนมากคนก็กระจัดกระจายจ้ะ ส่วนมากแถวนี้เขาก็สิมี มีฟาร์มเนาะ ก็มีเลี้ยงวัวเลี้ยงม้า ก็บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ หม้องที่ฟาง อั่น ไปซื้อที่ก็คล้ายคล้ายจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าป่ามันสิหนากว่านี้ มันสิเป็นป่า rainforest ไหมจ้ะอันนี้มันเป็นป่า How do you call this type of bush?
Oh, just eucalyptus woodland.
เป็นป่ายูคาลิปตัสยูคาป่ายูคาบ้านเฮาอะ Wow, look at that. It's beautiful. ป่ายูคาจ้ะ <laughs> โอ้คิดพ้ออยากไปเก็บเห็ดยูคาเนาะสิบ่มีอยู่บ่แถวเนี่ย เนี่ยล่ะไฟป่า Australia ยังเห็นเป็นดำๆอยู่บ่จ้ะต้นไม้สีดำๆนั่นมันสิอันนี้ก็คือว่าโดนโดนไฟป่าปีที่แล้วเดะนี่ แต่ว่ามันก็ยังบ่ตาย มันก็คืนคือเก่ายามมันถูกฝนจ้ะ อันนี้แหละจ้ะทางอั่นไปบ้านเพื่อนของคุณสามีจ้ะคุณสามีพาไปเยี่ยมเพื่อน คันฝนตกแม่นมาบ่ได้แถวนี้น้ำมันก็สิท่วมขังจ้ะ เบิ่งงัวจ้ะ <laughs> งัว Australia This is for meat or for milk?
Yeah, me.
อันนี้เป็นอันเขาเลี้ยงไว้ทานกินเนื้อจ้ะ เบิ่งมันเหลียวเบิ่ง <laughs> Hello โอ้ย bye bye <laughs> มาทักทายบ่อะเออ I said, "What are you doing here?"
No, they probably want food.
Oh, she's hungry.
They think that we'll give them some hay.
อ๋อให้ ช่วงหน้าร้อนต้องระวังจ้ะแต่ว่าปีนี้หน้าร้อนก็บ่ค่อยร้อนปานใดเพราะว่าฝนมันตกจ้ะ มันก็เลยยังเขียวคันเป็นปีกายนี่โอ๊ยไฟป่ายังไม่ดับเลย ปีกายไฟป่า
Now, here we are here. We're on the other side of the river from where we were yesterday.
Okay. What what the name of the river? The um Bungalowan River.
Bungwalden.
วันก่อนก็ไปบ้านหมู่อีกหลังหนึ่งอยู่ในป่าคือกันจ้ะมื้อนี้ก็ไปอีก แต่ว่าเป็นเป็นอีกคนหนึ่งบ่ได้อยู่หม้องเดียวกัน แต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งจ้ะเพราะว่าอั่นมันฝนตกแหมมื้อนี้โชคดีอากาศก็ยังครึ้มๆอยู่ครึ้มแล้วก็แดดครึ้มแล้วก็แดด